ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับอากาศดีมากแล้วก็มีเสียงนกก็เลยได้โอกาสนะครับมาอัดวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการบริการ อยากจะเล่าแบบนี้นะครับว่าหลายคนเองนะพยายามที่จะขยับขยายธุรกิจเรา หลายคนเองอยากที่จะเติบโต หลายคนอยากที่จะได้มีผลกำไรเพิ่มมากขึ้น แต่มืดแปดด้านครับ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ไม่รู้จะเดินจะเดินเกมอย่างไร ไม่รู้ว่าจะขยายธุรกิจได้อย่างไร บางคนเองก็ตัดสินใจครับบอกว่าเฮ้ย เรามาเป็นไงลงทุนเพิ่มสินค้าตัวใหม่แต่เดี๋ยวก่อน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 ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระจายไปวันนี้จะให้สูตรลับว่าการบริการคืออะไร และทำไมเราถึงต้องบริการ เพราะฉะนั้นกดติดตามกันด้วยนะครับ การบริการที่สำคัญนะฮะทำไมถึงสำคัญมีความสำคัญอย่างไรกับพวกเรา บางคนก็บอกว่าหาสินค้าตัวใหม่มาไม่ผิดนะครับแต่อย่าลืมนะครับการหาสินค้าตัวใหม่มานั่นหมายถึงคุณต้องลงทุนเพิ่มจ่ายเงินเพิ่มและการันตีไหม การันตีไหมครับว่าเมื่อคุณลงทุนเพิ่มแล้ว ลูกค้าจะซื้อเพิ่ม ลูกค้าจะชอบสินค้าตัวใหม่โอ้โหมันตอบยากสินค้าหลายตัวก็แป๊กนะฮะก็คือออกมาเต็มไปหมดเลยแต่ขายไม่ได้เห็นนะฮะ บางคนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเองเราจัดโครงสร้างใหม่รับเซลล์เข้ามาเยอะๆพนักงานขายเข้ามาเยอะเอาละสินะเป็นข้อดีหรือข้อเสียครับยิ่งคนเข้ามาเยอะก็ยิ่งปวดหัวบางครั้งไม่ได้ดังใจอีกแม่ต้นทุนก็สูงต้องจ่ายเงินเดือนทุกเดือนนะแล้วไม่ได้การันตีว่าจะขายได้บางคนก็บอกว่าเอางี้อาจารย์ เราเองเนี่ยลงทุนการจัดระบบไม่ลงทุนเรื่องคนนะไม่ลงทุนเรื่องสินค้าตัวใหม่แต่ลงทุนเรื่องของระบบก็จัดระบบเลยฮะมีทั้งโลจิสติกระบบการทำงานระบบทุกอย่างนะที่จะสนับสนุนลูกค้าหรือสนับสนุนการทำงานภายในปรากฏว่าไงฮะ ใช้จ่ายเยอะนะลงทุนเยอะเสียค่าระบบการันตีไหมว่าจะขายได้ตอบยากบางคนก็บอกอาจารย์เอาเครื่องจักรตัวใหม่เลยซื้อเครื่องจักรตัวใหม่ที่มันทันสมัยที่สุดแน่ก็จ่ายตังค์ไปอีกนะครับลงทุนไปเยอะถามว่าการันตีไหมว่าจะขายได้เครื่องจักรก็ต้องมีการซ่อมบำรุงมีการมันทันนั้นปวดหัวไปหมดเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าการบริการคืออะไรนะทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญเรื่องการบริการอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับการบริการจะเกิดอะไรขึ้น คู่แข่งก็จะเอาลูกค้าเราไปแล้วเราก็ต้องมานั่งหาลูกค้ารายใหม่ๆอยู่เรื่อยๆไหวไหมฮะโอ้โห หาลูกค้าแต่ละรายก็ค่าใช้จ่ายก็สูงแล้วก็ยากทำความคุ้นเคยก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นเองครับการบริการก็คือการปฏิบัติทำให้คนอื่นเนี่ยมีความพึงพอใจนะมีความพึงพอใจไม่พอต้องให้เขาประทับใจทำไมถึงต้องพึงพอใจทำไมถึงต้องให้ประทับใจอย่าลืมนะครับ ถ้าเขาชอบเขาจะกลับมาซื้อเราก็ถามตัวเราเองสินะถามเลยเฮ้ยถ้าเกิดคนมาดูแลเราเยอะๆดีไหมเอ้าก็ดีสิเพราะอะไรฮะเพราะเราก็จะเกิดความประทับใจแล้วก็อยากกลับมาซื้อสินค้าตัวนี้อีกเพราะฉะนั้นนะครับ การบริการจำไว้นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จำไว้เลยว่าการบริการก็คือการสร้างความพึงพอใจให้คนอื่นสร้างความพึงพอใจเยอะๆเยอะๆก็จะกลายเป็นความประทับใจเมื่อความประทับใจเขาเป็นไงเขาก็จะมีประสบการณ์ที่ดีกับเราเมื่อมีประสบการณ์ที่ดีกับเรานะครับเวลาเราทำผิดนิดผิดหน่อยผิดหน่อยผิดนิดผิดนิดผิดหน่อยนะเขาก็จะรู้สึกว่าไง จำไม่ได้นะให้อภัยเรา และสำคัญที่สุดนะครับเขาก็จะกลับไปบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเราบริการดีนะเราบริการดีแล้วก็บริการดีเขาจะกลับมาซื้อสินค้าเราอีกง่ายไหมต่อยอดไหมต้องลงทุนไหมบริการมาจากใจนะครับมาจากการแสดงออกนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องไปทำเครื่องจักรใหม่ไม่ต้องไปคิดผลิตภัณฑ์ใหม่เห็นยังเห็นข้อดียังนะเพราะฉะนั้นเองให้เข้าใจความหมายของการบริการว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้คนอื่นพึงพอใจประทับใจอันนี้หลายคนก็ถามเอ้าอาจารย์อย่างนี้ก็ง่ายดินะบริการลูกค้านะไปรับไปส่งไปดูแลไปนู่นไปนี่ไปนั่นโอ้โหทำให้ลูกค้าพึงพอใจอย่าลืมนะครับเรา เป็นพนักงานบริษัทสุดท้ายนะฮะการที่จะทำให้เขาพึงพอใจได้ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับของบริษัทอะไรที่มันเกินเลยไปก็ทำไม่ได้อีกผิดอีกนะบริษัทบอกว่าห้ามทำตรงนี้เราก็ไม่ควรทำเราก็ไปเขาเรียกว่าให้บริการทางด้านอื่นแทนนะอย่าไปผิดกฎระเบียบผิดนโยบายเพราะสุดท้ายนะครับ บริษัทก็จำเป็นต้องรักษาชื่อเสียงรักษาทรัพย์สินของตนเองนะรักษาภาพพจน์ชื่อเสียงก็คือบางครั้งคุณไปบริการนะโดยภาระการตัดสินใจเองทำเองลูกค้าอาจจะเกิดความรู้สึกเป็นไงไม่พอใจหรือทำผิดกฎระเบียบนะก็ผิดกฎหมายอีกทำให้ไงนะบริษัทก็โดนตรวจสอบโดนเอ่อเรียกว่าเพ่งเล็งอีกเพราะฉะนั้นนะครับหลักสำคัญที่สุดนะความหมายของการบริการก็คือการทำให้ผู้อื่นพึงพอใจประทับใจอยู่ภายใต้กฎระเบียบนะครับข้อบังคับไม่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียจำไหมไม่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียคำว่าเสื่อมเสียก็คือเสื่อมเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียทรัพย์สินเสื่อมเสียภาพลักษณ์ไปนะครับเพราะฉะนั้นเองไม่ได้เป็นเรื่องยากและเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะทำอย่างยิ่งอย่าลืมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยจะมีคลิปดีๆแบบนี้มามอบให้วันนี้ผมลาไปก่อนครับดรสุรชัยโฆษิตบวรชัย พฤติกรรมการบริการที่เป็นเลิศครับ Excellent Service Behavior กำลังมาดูวิวนะครับวิวสวยมากอยู่ที่ไหนอยู่ที่เขาใหญ่เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับที่เราจะมาแบ่งปันกันมาพูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจและอย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยคุณจะได้มีข้อมูลข่าวสารมาใช้ในการพัฒนาตนเองครับ